สวัสดีค่ะ นุ่น ห้าสิบสี่ นิวัฒน์นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาชมเจ้า Honda Jazz ปี สองพันสิบห้า ตัวนี้นะคะ บอกไว้ก่อนเลยว่าไมล์น้อยมากๆ ไมล์แค่ แปดหมื่น กว่ากิโลเอง แล้ววันนี้นะคะ นุ่นจะพาไปชมว่าเจ้า Honda Jazz ตัวนี้มีความโดดเด่นและมีความน่าใช้อย่างไรบ้าง ไปดูกันค่ะ ค่ะ เรามาดูภายนอกของเจ้า Honda Jazz ตัวนี้เลยนะคะ เจ้า Honda Jazz ตัวนี้นะคะ ภายนอกมาพร้อมกับดีไซน์สปอร์ตโดดเด่นตั้งแต่กระจังหน้าไปจนถึงไฟท้าย แอล อี ดี กันเลยนะคะ แล้วไฟเลี้ยวนะคะมีทั้งด้านหน้าและด้านข้างนะคะ ค่ะ แล้วเราไปดูในส่วนท้ายของเจ้า Honda Jazz ตัวนี้นะคะ ในช่องเก็บสัมภาระนะคะ ว่าในช่องเก็บสัมภาระเนี่ยจะกว้างแค่ไหน ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเจ้า Honda Jazz เนี่ยสามารถพับเบาะได้และสามารถบรรทุกของได้เยอะเลยนะคะ อันนี้ยังไม่พับเบาะนะคะ ก็สามารถเก็บได้เยอะเหมือนกัน เพราะว่าด้านท้ายเนี่ยดูกว้างแล้วก็โปร่งมากๆเลย แล้วเรามาลองพับเบาะกันนะคะ ค่ะ พอพับเบาะแล้วก็จะดูโล่งขึ้นมากๆเลย ก็พ่อค้าแม่ค้าแบบไปขายของตามตลาดนัดก็สามารถแบบถุงผ้าใหญ่ๆใส่ไปได้เลย เด็กนักศึกษาแบบย้ายคอนโดย้ายห้องย้ายอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถใส่ตู้ยงตู้เย็นแต่เป็นตู้เย็นขนาดที่เป็นชั้นเดียวนะคะ ใส่ได้ค่ะ ค่ะ แล้วเรามาดูในส่วนของภายในตัวรถเจ้า Honda Jazz ตัวนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ เราก็เข้ามาอยู่ในส่วนของภายในของเจ้า Honda Jazz ตัวนี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยสามก้านธรรมดาไม่มีระบบมัลติฟังก์ชันแต่อย่างใด ก็คือเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ การเนี่ยควบคุมกันตรงหน้าจอวิทยุตัวนี้เลย ค่ะ แล้วมาดูในส่วนของเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ธรรมดา แล้วก็มีโหมด Econ นะคะ เป็นโหมดประหยัดน้ำมัน แล้วเรามาดูคอนโซลก็เป็นคอนโซลสีดำธรรมดาตกแต่งลวดลายสีเงินนะคะ เรามาดูในส่วนของเบาะก็เป็นเบาะผ้าสีดำธรรมดา และข้างบนนะคะก็จะมีที่กันแดดมีกระจกทั้งสองด้านเลย ทางด้านคนขับก็จะมีที่เสียบช่องบัตรอยู่ด้วยนะคะ ค่ะ ก็ภายในไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็มีแค่นี้เพราะว่าไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะมาก แต่ถามว่ามันก็สะดวกสบายพอสมควรนะคะ เราไปสรุปกันด้านนอกกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับเจ้า Honda Jazz ตัวนี้นะคะ นุ่นจะมาสรุปให้ฟังอีกรอบนะคะ เจ้า Honda Jazz ปี สองพันสิบห้า ตัวนี้ไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น กว่านิดๆเอง และราคานะคะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาท และถ้าใครสนใจนะคะ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หรือใครอยากเข้ามาชมคันจริงได้ที่เต็นท์ ห้าสิบสี่ นิวัฒน์ ถนนราชพฤกษ์ใกล้กับ บี ที เอส บางหว้า สำหรับวันนี้นุ่นขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย